คำว่าสตาร์ทอัพต่างกับ เอส เอ็ม อี ที่ว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็คือการก้าวกระโดดจากลงลงทุนหรือว่าทำมาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยล้านค้ากลายเป็น
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ล้านค้าโดยอาศัยเงินทุนที่รวมกันนะครับผมโดยสร้างความเจริญร่วมกันนะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราค่าตอบแทนอะไรต่างๆ นี่ก็เรียกว่าการ
อืม
crowdfunding นะครับผมนะสตาร์ทอัพหมายถึงว่าบริษัทที่ต้องการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ประชาชนมีส่วนร่วมเข้าไปร่วมได้เลย ถ้าอยากจะร่วมในโครงการนี้
ก็เข้าไปลงทะเบียนนะที่
ค่ะค่ะ
สินวัฒนานะสินวัฒนาก็เป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากกลตนะครับผมนะเมื่อวันไหนที่เขาเปิดให้สามารถ
ค่ะ
โอนเงินได้นะก็จะผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะครับผมนะอันนี้ก็คือขั้นตอนของการระดมทุนเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
crowdfunding
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเงื่อนไขคุณสมบัติต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์กัน
ค่ะ ค่ะ Seven Sixteen นี่ปรากฏว่ามีเป็นรูปธรรมนี่เยอะขนาดไหนคะ ตอนนี้เริ่มนำร่องที่ไหนแล้วไหมคะตรงนี้
คือของเรานำร่องห้าจังหวัดนะครับผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีคลังสินค้าด้วยมีเอ็ม
ค่ะ ค่ะ
แมน ด้วยนะครับผมแล้วก็มีสินค้าชุมชนด้วยสินค้าโรงงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีแอปพลิเคชัน เอ็ม เอ็ม อี ที่ขายสินค้าด้วยนะเขาครบวงจรตามรูปแบบที่ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับผม
อ๋อ ค่ะ มีโอกาสที่เราตั้งเป้าว่าจะขยายครอบคลุมทั่วประเทศนี่นานใช้เวลานานกี่ปีไหมคะท่านคะเรามีกำหนดไหมคะ
ก็เราอยากก้าวกระโดดนะก็เลยมาทำ
ค่ะ
crowdfunding นะเพราะจริงๆถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยก็คงสู้กับร้านสะดวกซื้อทั่วไปยากนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วถ้าเราจะต่อสู้กับ M-Man ไลน์ แมน หรืออะไรต่างๆที่ที่เราทำ
ค่ะ
M-Man ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงต้องขยายแบบก้าวกระโดดนะฮะก็คงภายในปีนี้นะครับผมถ้าตั้งเป้าหมายทั่วประเทศนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีร้านค้าที่เป็นร้านโชห่วยหรือร้านทั่วไปเนี่ยประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่น กว่านะครับผมที่ทำสัญเขาเรียกว่าทำข้อตกลงกับกองทุนหมู่บ้านซึ่งก็เป็นร้านค้าอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถขยายไปได้เลย
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ Seven Sixteen มีนัยยะอะไรบ้างคะ มีความหมายอะไรบ้างคะท่านขา Seven Sixteen
เซเว่น เซเว่นคือเจ็ดวันนะ
ค่ะ ค่ะ
และวันที่สิบหกคือวันที่คนไทยเขาเขาบางคนก็รวยนะก็คือวันหวยออก
อ๋อ หวยออกนะคะท่านขาค่ะ
<laughs> เป็นเป็นเขาเรียกรูปรูปแบบวันที่แบบไทยๆนะครับผมนะแต่ว่าของผมเนี่ยวันที่สิบหกของทุกสาขาเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าบริจาคหรือทำบุญนะครับผมนะคำว่าบริจาคหมายถึงว่าเอาของอุปโภคบริโภคนะเพื่อเพื่อกระจายให้กับชาวบ้านในราคาที่ถูกหรือฟรีนะครับผมนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนแต่หลายคนก็คิดว่าอาจจะหวยออกด้วยนะ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆถือว่าเป็นสิ่งดีๆ
ครับผม
โครงการดีๆวันลุ้นนะคะท่านค่ะ
วันวันลุ้นเหมือนกันนะ
<laughs> คิดว่าเอาลอตเตอรี่มาแลกได้เป็นเงินค่ะท่านค่ะ
เป็นไปได้
อันนั้นก็จะมีโครงการดี คือประชาชนสามารถร่วมเข้ามาได้เลย
อ่าคืออย่างนี้นะคือคำว่าร่วมได้เลยเนี่ยก็คงไม่ทีเดียวต้องมาลงทะเบียนก่อนแต่
ค่ะ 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 ลงทะเบียนนะคะ
คำว่าร่วมได้เลยในในทางที่พิธีกรพูดก็อาจจะเข้ามาได้เลยนะก็ไม่ไม่ต้องอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะคัดเลือกอีกทีหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งสำคัญนี่จะบอกคนไทยก็คือคือว่าไม่ต้องร่วมกับผมนะร่วมกับใครก็ได้ครับผมที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นคนที่หวังดีต่อชาติต่อประเทศ
ค่ะ ค่ะ
และทำให้เงินท่านเพิ่มพูนก้าวหน้านะครับผมแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเพื่อความเจริญของทุกคน
อืม ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ